สวัสดีค่ะสบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ แม่เพนก็กลับมาทักทายสบายดีกับ เอฟ ซี ทางช่องอีกครั้งนะคะ ของวันที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกแปดนะคะ แม่เพนก็จะพา เอฟ ซี ทางช่องมา ตามเอาแนวทางนะคะฮานอยรวมแล้วก็ฮานอยแยกของห้าสำนักนะคะ ในคลิปนี้ห้าสำนักจะมีของสำนักไหนแน่กะไปเบิ่งนำกันเนาะค่ะ ก็จะมี อ่า ของ พ่อเกรียง อาจารย์ไสว หมอดูเลขเด็ด ตาปากน้ำโพ เขาฝากมานะคะ เอฟ ซี ค่ะ เดี๋ยวแม่เพ่นจะให้ เอฟ ซี ทั้งช่องมาเบิงผลงานงวดวันที่ สามสิบเอ็ด เมื่อวานนี้กันก่อนนะคะ ว่าห้าสำนักนี้ ทำผลงานออกมาได้ดีบ่เนาะค่ะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่เพนเด้อจ้าเนาะค่ะ แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาให้กำลังใจ ทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์ด้วยเนาะค่ะ อ่ะเรามาเบิงผลฮานอยกันดีกว่านะคะสำหรับผลฮานอยพิเศษเมื่อวานนี้ บนออกหนึ่งหนึ่งศูนย์ล่างออกศูนย์ห้าส่วนฮานอยปกติบนออกห้าแปดห้าล่างออกห้าหนึ่ง แล้วก็ฮานอย วี ไอ พี บนออกสามสี่เก้าล่างออกสามแปดนะคะ ฟ้าครึมๆมาอีกแล้วฝนจะตกอีกแล้วบ่มื้อนี้ค่ะ สำหรับฮานอยแยกนะคะของเขาฝากมาเมื่อวานนี้วิ่งลูดมาทั้งสามฮานอยเลยเนาะนอยพิเศษปกติ วี ไอ พี มาหมดเลย แต่ว่าจับคู่ให้บอเขานะคะ เอฟ ซี เนาะ ส่วนของตาปากน้ำโพ วิ่งลูดมาสองฮานอยนะคะ มาฮานอยพิเศษกับฮานอย วี ไอ พี แต่ว่าจับคู่ให้บอเขาคือกันเนาะ อ่ะว่าเป็นยังสู้ต่อค่ะ ตัววิ่งตัวรูดยังมาอยู่เหมือนเดิมเนาะส่วนของพ่อหมอดูเลขเด็ด ฮานอยรวมเมื่อวานนี้ของพ่อ เข้าสองฮานอยนะคะ จับคู่เข้าที่ห้าศูนย์เลขออกศูนย์ห้าล่างของนอยพิเศษ แล้วก็ห้าหนึ่งตรงๆล่างของนอยปกติ ส่วนตัววิ่งตัวรูดก็มาทั้งสองตัวนะคะ จับคู่เข้าสองฮานอยเนาะ ของตาปากน้ำโพสามกับหกตัววิ่งตัวรูดมาที่สามแต่ว่าจับคู่บอเข่าเนาะให้ สามเจ็ดสามแปดเออสามเจ็ดสามเก้าเลขออกสามแปดแปดสามนะคะ ส่วนของพ่อเกลี้ยง วิ่งลูดเก้ากับศูนย์ก็มาทั้งสองตัวเนาะจับคู่เข้าสองฮานอยก็คือมาที่ศูนย์ห้าล่างของนอยพิเศษเข้าตรงๆ แล้วก็มาที่เก้าสี่ออกตัวกลับเนาะเลขออก อ่าสี่เก้า บนของฮานอย วี ไอ พี นั่นเองนะคะ เข้าสองฮานอยเนาะ ของพ่อเกลียงเมื่อวานนี้ ส่วนของอาจารย์สวัยก็เข้าสองฮานอยเช่นกันนะคะห้าศูนย์เลขออกศูนย์ห้าล่างของนอยพิเศษแล้วก็ ห้าหนึ่งตรงๆล่างของนอยปกตินะคะวิ่งลูดมาหนึ่งตัวเนาะนี่ค่ะผลงานของห้าสำนักทำผลงานออกมาได้ดีทุกสำนักเลยเนาะ วันนี้มาลุ้นกันต่อนะคะ มาเอาตัวเลขแนวทางฮานอยรวมของตาปากน้ำโพกันก่อนนะคะสำหรับแนวทางฮานอยรวมวันนี้ของตาปากน้ำโพ ค่ะลูก
ผมเพิ่งตื่นครับ
ค่ะคำแพงเพิ่งตื่นเหรอคะโอเค น้องน้องซีริวมานั่นไปดูสิดูน้องซีริวมาติ เรียกน้องซีริวเลย นี่เนาะคำแพงเพิ่งตื่นค่ะอ่ะวิ่งลูดบนล่างวันนี้ฮานอยรวมตาปากน้ำโพมาแปดกับหนึ่งจับคู่ชุดสองตัวมีแปดหนึ่ง แปดสอง แปดห้า แปดเก้าแล้วก็หนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งหกแล้วก็หนึ่งเก้านะคะ ส่วน เมื่อวานนี้จับคู่ให้บอกเข้าเด้อจ้าแต่ว่าตัววิ่งตัวรูดมาอยู่เนาะมาหนึ่งตัววันนี้ให้มาใหม่แล้ววิ่งรูดแปดกับหนึ่งบนล่างจับคู่แปดหนึ่ง แปดสอง แปดห้าแล้วก็แปดเก้า หนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งหกแล้วก็หนึ่งเก้านั่นลูกลูกคำแพงน้องซีริว อ่ะ เอาอันนี้ฮานอยแยก เอาฮานอยแยกไว้ทีหลังเนาะค่ะเอฟซี
เออให้น้องเรา
มาเอาของพ่อเกลียงกันก่อนนะคะ
ดูทีวี
จ้าเอซีริว ไปเปิดประตูเอาน้องไป
ไม่ต้องมาหรอกทำงานอยู่
ลูกมดมัดนะคะ ลูกอันมดมัด channel ค่ะ อ่ะ พ่อเกลียงให้มาวิ่งลูดเด่นที่แปดเก้าศูนย์เลขติดมีหนึ่งสองสามสี่ เลขชุดเน้นนะคะชุดเน้นสองตัวบนล่างมีแปดหนึ่ง แปดสอง เก้าหนึ่ง เก้าสาม ศูนย์สอง ศูนย์สี่กับแปดสี่นะคะ ส่วนเมื่อวานนะคะของพ่อเกลียงวิ่งลูดมาทั้งสองตัวส่วนตัวจับคู่เข้าสองฮานอยนะคะมาที่เก้าสี่ตรงๆบนของนอย วี ไอ พี แล้วก็ศูนย์ห้าล่างของนอยพิเศษเข้าตรงๆนะคะเข้าสองฮานอยส่วนวันนี้วิ่งลูด เด่นที่แปดเก้าศูนย์เลขติดมีหนึ่งสองสามสี่ชุดเน้นสองตัวบนล่างมีแปดหนึ่ง แปดสอง เก้าหนึ่ง เก้าสาม ศูนย์สอง ศูนย์สี่กับแปดสี่ค่ะ แคปหน้าจอเด้อจ้ะ คำแพงออกไปหาน้องไป อ่ะ แคปหน้าจอได้แล้วไปต่อนะคะ <laughs> อ่ะเข้ามาเอาตัวเลขแนวทางของพ่อหมอดูเลขเด็ดนะคะ สำหรับ ตัวเลขแนวทางของพ่อหมอดูเลขเด็ดวันนี้วิ่งลูดบนล่างมาสี่กับห้าจับคู่มีสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสองนะคะ เบอร์โทรติดต่อหาพ่อได้ทุกเมื่อทุกเวลาเบอร์นี้เลยนะคะ ศูนย์ แปด สี่ หก สาม เจ็ด ห้า หนึ่ง หนึ่ง หก นะคะ ส่วนเมื่อวานนะคะของพ่อก็เข้าสองฮานอยนะคะวิ่งลูดก็เข้าทั้งสองตัวเนาะ ก็จับคู่เข้านอยพิเศษกับนอยปกติค่ะสำหรับวันนี้วิ่งลูดบนล่างให้มาสี่กับห้าเหมือนเดิมนะคะชุดเดิมเลยเนาะ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง และห้าสองค่ะให้มาชุดเดิมนะคะ ของอาจารย์ไสววิ่งลูดวันนี้เด่นที่ห้ารองหกจับคู่ชุดสองตัวบนล่างมีห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าแปด หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกเจ็ด กันห้าห้ากับห้าเก้านะคะกันห้าห้ากับห้าเก้าค่ะ นี่ค่ะ ส่วน เมื่อวานของอาจารย์ไสวก็ทำผลงานออกมาได้สองฮานอยเนาะจับคู่เข้าสองฮานอยนอยพิเศษกับนอยปกตินะคะวิ่งลูดมาหนึ่งตัวส่วนวันนี้วิ่งลูดบนล่างเด่นที่ห้ารองหก จับคู่ชุดสองตัวมีห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าแปด หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า และหกเจ็ด กันห้าห้ากับห้าเก้านะคะ ค่ะ แคปหน้าจอเด้อจ้ะ ของอาจารย์ไสวกับพ่อหมอดูเลขเด็ดนะคะ สี่กับห้าเนาะ อ่ะโอเคนะคะแคปหน้าจอได้แล้วมาเอาแนวทางฮานอยแยกกันเลย สำหรับแนวทางฮานอยแยกของเขาฝากมาวันนี้นอยพิเศษให้รูดแปดกับเก้าบนล่างจับคู่ชุดสองตัวมีแปดศูนย์ แปดหนึ่ง เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง ชุดสามตัวบนมี แปดเก้าหนึ่ง แล้วก็เก้าแปดศูนย์ส่วนฮานอยปกติให้รูดห้ากับหกบนล่างจับคู่ชุดสองตัวบนมีเออชุดสองตัวบนล่างมีห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง หกศูนย์ หกหนึ่ง ชุดสามตัวบนมีห้าหกหนึ่งแล้วก็หกห้า ห้าศูนย์ ส่วนฮานอย วี ไอ พี ให้รูดที่หกกับเจ็ด บนล่างจับคู่ชุดสองตัว หกแปด หกเก้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้า ชุดสามตัวบน หกเจ็ดเก้า แล้วก็เจ็ดหกแปดนะคะ ของเขาฝากมาเนาะ ส่วนเมื่อวานวิ่งรูดมาทั้งสามฮานอยนะคะ แต่ว่าจับคู่บอเขาเนาะ วิ่งรูดมาทั้งสามฮานอยค่ะ ฮานอย วี ไอ พี มาทั้งสองตัวเลยเนาะ รูดตัวใดก็ได้ สำหรับวันนี้ก็ได้ไปแล้ว รอแคปหน้าจอพร้อมของตาปากน้ำโพเด้อจ้ะ อ่ะ มาเอาตัวเลขฮานอยแยกของตาปากน้ำโพวันนี้ ตาให้นอยพิเศษมารูดเก้ากับสองบนล่าง จับคู่ชุดสองตัวมีเก้าแปด เก้าหนึ่ง สองแปด สองหนึ่ง ชุดสามตัวบนมีเก้าสองหนึ่ง แล้วก็สองเก้าแปด ส่วนฮานอยปกติให้รูดที่สองกับห้าบนล่าง
อ่า
จับคู่คู่ชุดสองตัวมีสองแปดสองหนึ่ง
อ่าแม่แม่ครับดูตรงนี้อ่ะแม่จะไปไม่ดูล่ะ
ห้าแปด ห้าหนึ่ง จับคู่ชุดสามตัวบนสองห้าหนึ่งแล้วก็ห้าสองแปดอะไรลูก
แม่ ดูตรงนี้ไหม
ดูมันหายแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่ก็เอายาให้กินใหม่ อ่ะมาต่อฮานอย วี ไอ พี นะคะ วิ่งรูดบนล่างหนึ่งกับสี่นะคะ จับคู่ชุดสองตัวหนึ่งสาม หนึ่งหก สี่สาม สี่หก ชุดสามตัวบนหนึ่งสี่หก แล้วก็สี่หนึ่งสามนะคะ สำหรับของตาเมื่อวานนี้วิ่งรูดทำผลงานออกมาได้หนึ่งฮานอยก็ คือเออสองฮานอยนะคะ ก็คือฮานอยพิเศษกับฮานอย วี ไอ พี แต่ว่ากระจับคู่บอเขาคือกันกับของเขาฝากมาเนาะเมื่อวานนี้ วิ่งรูดมาสองฮานอย ได้แล้วมาแคปหน้าจอเอาฮานอยแยกของตาปากน้ำโพและเขาฝากมากันนะคะ อ่ะคลิปนี้แม่เพ่นกระไดแนวทางฮานอยรวมฮานอยแยกมาฝาก เอฟ ซี ทั้งช่องทั้งหมดห้าสำนักด้วยกันนะคะ ก็คือของพ่อเกรียงอาอาจารย์ไสว หมอดูเลขเด็ด ตาปากน้ำโพเขาฝากมานะคะ ส่วนคลิปต่อไปแม่เพนก็จะตามแนวทางของอ่า สี่เซียน สุดใจพารวย แล้วก็ของแม่ริ้วให้กับ เอฟ ซี ทั้งช่องเป็นคลิปต่อไปนะคะ เบิ่งคลิปใดก็
แม่ครับไปถ่ายข้างนอกสิ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อจ้ะนะ
แม่ครับไปถ่ายข้างนอกสิ
ไปถ่ายข้างนอกทำไมคะ
แม่ครับแม่ครับชอบไปถ่ายข้างนอก
อืมคำแพงชอบไปถ่ายข้างนอกว่าซัน เอฟ ซี จ้ะอ่ะกำลังเว้าเก่งกำลังเว้าคุยเก่งค่ะ เอฟ ซี จ้ะ
นี่ยายชื่ออะไร
อย่าฝ่ารำคาญเด้อ ค่ะค่ะสวยค่ะ
ยายชื่ออะไร หนูหนูชื่ออะไร
อ่ะคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ